สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ นี่อยู่นี่ นำเสนอ หุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงนะ หุ้นไทยเที่ยงของวันที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ สำหรับหุ้นไทยเช้าก็ออกไปแล้วนะครับสุดยอดมากเลย <laughs> ผลปรากฏว่าหุ้นไทยเช้าออก โอ้โห ทำไม น่าเกลียดแต่งตั้งกันแบบนี้นะอืม สี่ศูนย์สี่ศูนย์นะครับช่องเก้านะ ช่องตลาดก็สี่ศูนย์สี่ศูนย์อืม คงหัวเราะกันเนาะ คงหัวเราะกันชัยชนะของพวกเขานะ อืม กฎแห่งกรรมมีจริงช่างมันเถอะ ประมาณนี้ โกงได้โกงไป ถึงไม่มีหลักฐานแต่ก็รู้อยู่ อืม ประมาณนี้ มันน่าเกลียดเกินไปอ่ะ ไปบวกเลขยังไงให้มันออกตรงกันขนาดนั้นนะ อืมมันเป็นไปไม่ได้หรอก เออ เออก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆนะครับเอาใหม่นะครับรอบเที่ยงนะเอ่อรอบเที่ยงออกเที่ยงครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะเราก็มาชมกันเลยนะครับรอบเที่ยงนะ อืม ครับ หุ้นไทยเที่ยงนะครับ เจ็ดแปดเก้านะครับเจ็ดแปดเก้านะครับเน้นที่เจ็ดกับแปดนะครับ เน้นที่ เจ็ดนะครับ อืม เจ็ดอะไรครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ด ห้าห้าเจ็ดนะครับ อืมแปดนะครับ แปดแปดสองสองแปดแปดสามสามแปดแปดสี่สี่แปดแปดห้าห้าแปดนะครับ ตัวกันคือเก้านะอืมเก้ากัน กันนะครับไม่ใช่ดันนะ กัน รูดเหรอครับนี้ ถ้าจะรูดนะครับให้เอารูดเอาตัวกันไปรูดนะ ให้เอาตัวกันไปรูดนะ มองไม่เห็น ไม้มันบัง รูดนะครับ รูดนะครับรูดเอ่อ เจ็ดกับเก้านะครับเจ็ดกับเก้านะครับรูดบนรูดล่างนะ ส่วนเด่นเน้นบนนะครับ เด่น บนนะครับเด่นบน ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ ขอเลือกนะครับขอเลือกที่ ห้าหกเจ็ดแปดนะครับอืมใครชนใครชอบก็จัดไปตามนี้นะครับ ใครไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับก็ขอให้ทุกท่าน เฮงๆเฮงๆนะพบกันอีกทีก็หุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายนะครับผมก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสำหรับเที่ยงนี้เอาคืนนะครับเอาคืนนะ ใครไม่ไหวก็พักก่อนนะครับอืมลดลมไปก่อนนะครับให้ใจเรานิ่งๆใจเราสบายๆก่อนทุนน้อยให้ใจเย็นๆนะครับประมาณนี้ครับอย่าร้อนรุ่มอย่าร้อนรนนะครับอืมใจเย็นๆสู้เขาเขาถึงเราถึงจะชนะนะครับ ครับสวัสดีครับ